ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาตินับถูงิคุ่มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างไม้เลือขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไปก็คือทางฝรั่งเขาบัติโปรอินฟามเมนต์รีรไซโตไคนย์ลังมากเกินไปมันลังมากเกินไปเมื่อท่ากัเกิดความเสื่อมนะครับสารที่หลังมากเกินไปก็อินเทอร์คิน1เบต้าอินเทอร์คิน6อินเทอร์คิน7เทนเทียนไออัลฟาและอินเทอร์โวนแกรมมาแอปโกแคปคือนวัตกรรมนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลรังเสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง hmm. เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่15นะครับส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพูสีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้งแต่คนที่กินแคปซูลส,สีชมพูเข้มของเราก็จะลดลงเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอาการผิดปกติของตา ลดลงด้วยแล้วเมื่อเราพบามีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก15วันตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ TNF a l p h าลดลง93นะครับไอ้ตัวน Alpha, เนี้ย TNF Alpha หรือแอนต TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา15วันมันเหลืออยู่แค่7เนี่ย เพราะเราต้องระมัดระวังว่าเราต้องไม่ให้มีการลดสารที่ทําให้เกิดภูมิคันลงไปมากเกินไปมาว,วิธีการตรงนี้เราก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ํามังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่าแอปโกเอเซนนะครับสิ่งที่เรากําลังพูดถึงนะครับการทดลองของเราในวันที่15บหาวันละซองนี่นะครับวันละซองรับสารนะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะสีสีน้ําเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า t n f อ็นเอลฟาอินเทอร์ฟอนแกรมอินเตอร์คินหนึ่งเบต้าอินเตอร์คินหกแล้วก็อินเตอร์คินสิบเจ็ดลดลงทางนั้นเพราะนั้นต้นเหตุที่ทําให้เกิดความเสื่อมลดลงทางนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทําให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับอินเตอร์คิน18เพิ่มขึ้นขณะที่ทุกทุก ทุกๆสารที่หลังจากไม่เลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทําให้เกิดความเสื่อมแล้วอินเตอร์คินส8เพิ่มขึ้นมาอินเตอร์คินส8ไม่ใช่เป็นสารที่ทําให้เกิดความเสื่อมอย่างเดียวแต่มันเป็นสารซึ่งมี2ฟังก์ชัน2หน้าที่นะครับถ้าไม่ทำมันอาจจะเป็นประโยชน์อีกอีกช่องทางหนึ่งนะครับเรามาดูกันว่ามันเป็นประโยชน์ยังไงถนอมดวงตาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำขุดแอกโกไอเซนเนี่ยนะครับไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป15วันมันจะมีการลดลง18% 17% 23% 45%และ52%สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลังเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อมตัวที่ไม่ลดคืออินเทอร์กิน18เพิ่มขึ้นมา50%ในวันที่15นะฮะจากการที่ใช้น้ำคุณของเรา เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อมชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่มอินเทอร์กิน18ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันมเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สารอินเทอร์กิน18ซึ่งเขาก็พบ ว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับการเพิ่มทีนทีสิดด้วยการดื่มก็าไอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะดูแลความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทําให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลข้อแค่นั้นเองครับ